สวัสดีค่ะ พบกับจุดเตาเข้าครัวกันอีกเช่นเคย เราจะมาชวนทำแอปเปิลแช่บ๊วย เก็บไว้แช่เย็นทานกันค่ะ ปอกเปลือกแอปเปิลเรียบร้อยแล้ว ก็ให้นำมาแช่น้ำเกลือไว้ก่อน ผิวแอปเปิลจะได้ไม่ดำไม่คล้ำ พอแช่แอปเปิลไว้ได้สักพัก ก็ให้นำมาหั่นเป็นชิ้นๆ จะหั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตามชอบเลยค่ะ พอหั่นแอปเปิลเรียบร้อยแล้ว เตรียมของทุกอย่างเสร็จแล้ว ก็มาลงมือทำกันเลยเทน้ำสะอาดใส่ลงไปในหม้อที่เตรียมไว้ จากนั้นเราก็ใส่เม็ดบ๊วยหวานลงไปเลย แล้วเราก็ตามด้วยบ๊วยเค็มใส่ลงไปประมาณ เจ็ดถึงแปด เม็ดค่ะ ตามด้วยบ๊วยดองใส่ไปประมาณ เจ็ดถึงแปด เม็ดเช่นกัน พอเราใส่ตัวเม็ดบ๊วยดองลงไปเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมใส่ตัวน้ำลงไปด้วย ใส่ลงไปสัก สามถึงสี่ ช้อนก็ได้ เพิ่มรสชาติความกลมกล่อม จากนั้นก็ใส่น้ำตาลหล่อฮั่งก้วยลงไปหรือใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายก็ได้ แล้วทีนี้เราก็เปิดแก๊สได้เลย แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากัน นี่ค่ะ แล้วเราก็กดๆตัวบ๊วยดองให้เม็ดเขาแตกออกมานะคะ รสชาติจะได้กลมกล่อมขึ้น แล้วเราก็จะต้มจะเคี่ยวไปอีกประมาณ สิบ นาที เพื่อให้รสชาติของบ๊วยต่างๆ ซึมออกมาค่ะ ทำทานเองแบบนี้มีประโยชน์มากเลย แถมประโยชน์ของแอปเปิลก็มีมากมาย มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด เหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานอีกด้วย ตอนนี้สำหรับตัวน้ำบ๊วยก็ได้ที่เรียบร้อยแล้ว ตัวน้ำบ๊วยก็เข้มข้นมากๆเลย หลังจากนี้เราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ยิ่งเราใช้น้ำตาลหล่อฮั่งก้วย สีก็จะเข้มขึ้นมากๆเลย หลังจากนี้เราก็จะปล่อยให้น้ำบ๊วยเย็นก่อน นำแอปเปิลที่เราหั่นเตรียมไว้ แช่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปในภาชนะเตรียมไว้เลยค่ะ พอน้ำบ๊วยเย็นตัวลงแล้ว ก็ให้เทใส่ลงบนแอปเปิลเลย นี่ค่ะ เทใส่ให้ท่วมตัวแอปเปิลเลย พอเทใส่เรียบร้อยแล้ว ก็ให้นำฝามาปิดไว้เลย แล้วก็นำไปแช่ในตู้เย็นประมาณครึ่งชั่วโมง เราแช่ประมาณครึ่งชั่วโมง ก็เอาออกมาทานได้แล้ว แต่ถ้าเกิดใครต้องการให้มันซึมเข้าไปในเนื้อแอปเปิลเยอะๆ รสชาติเข้มข้น ก็ให้แช่ไว้ประมาณหนึ่งคืนค่ะหลังจากแช่ครบครึ่งชั่วโมงแล้ว ก็นำออกมาเปิดได้เลยค่ะ นี่ค่ะ น่ากินมากๆเลยนะคะ ตัวน้ำบ๊วยก็ซึมเข้าไปในตัวแอปเปิลเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ เราก็นำมาใส่ในทัพเปอร์แวร์ หรือตลับที่มิดชิดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องเอาน้ำบ๊วยมาใส่แล้วนะคะ เอาแต่ตัวแอปเปิลก็พอ เก็บไว้แช่ตู้เย็น ไว้ทานเวลาร้อนๆ ชื่นใจมากๆเลย นี่ค่ะเรียงใส่กล่องไว้ แช่ไว้ในตู้เย็น เวลากินจะได้เอาออกมากินง่ายๆ น่ากินมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวแอปเปิลไม่ช้ำไม่ดำนะคะ นี่ค่ะ น่ากินมากๆ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ อือหือ ตัวแอปเปิลยังมีความกรอบ มีรสชาติของความเค็มของบ๊วย แล้วก็มีความหวานของน้ำตาลหล่อฮังก้วย แต่ไม่ได้หวานมาก หวานแบบกลมกล่อมค่ะ แอปเปิลแช่บ๊วยก็อร่อย ไม่แพ้ฝรั่งแช่บ๊วยนะคะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ แช่เย็นไว้เวลาอากาศร้อนๆตอนกลางวัน หยิบมาทาน อร่อยชื่นใจมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้จุดเตาต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กันต่อไป แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณ สวัสดีค่ะ